ลูกค้าด้วยมาทำงี้กับลูกค้าได้ยังไงไป ไป ไอ้พวกกุยนี่ไปเอ้ยไป
หยุดตะโกนได้แล้ว
ก็ไปก่อนไอ้พวกกุยไปก่อน
แกอยากตายหรือไงฮะ
บอล ไม่เอานะ เจ้านายไม่ชอบใช้ความรุนแรง
ก็มันวอนหาเรื่องเองอะเล่นเสียเองแล้วก็ไปโทษคนอื่นเขาอะ
ไม่โทษได้ยังไง ก็ถ้าพวกแกไม่โกงเนี่ย คนอย่างฉันเหรอมีแล้วจะเสียจนหมดตัวแบบเนี้ยไป
โกงเหรอก็ตบด้วยปืนเลย
บอลบอล
เจ้านายครับไม่มีอะไรหรอกครับทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นดีครับ
ไปได้ยังไป เฮ้ย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่คนของผมเนี่ย พูดจาไม่ให้เกียรติคุณ
ไม่เป็นไร ผมไม่ถือก็ได้ แล้วคุณเป็นใคร
ฉันเล็ง
อ๋อ คุณนี่เอง ผมเคยได้ยินชื่อคุณมานาน เออ ผมพิพัฒน์วงเมคานะผมทำธุรกิจที่เมืองไทย ผมเป็นลูกค้า มาอุดหนุนคุณประจำเลยที่บ่อนเนี่ย แต่วันนี้รู้สึกอดสูใจมากนะ ที่คนของคุณปฏิบัติตัวต่อผมแบบนี้ ถ้าผมเอาเรื่องที่ลูกน้องคุณทำกับผม ทำกับลูกค้าอย่างผมเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนๆผมฟัง ผมว่า ลูกค้าคุณหนีหมดแน่
เอาเป็นว่าผมขอโทษด้วยกันแล้วกัน
ไม่เป็นไร ถ้าคุณขอโทษ ผมยกโทษให้ก็แล้วกัน แต่ คือ ผม อยากจะ ขอแก้ตัวให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหม
ได้สิครับ
คือแต่ว่าคือเงินสดผมมีปัญหานะผมไม่มีเงินแล้ว แต่มี ผมมีบ้านที่เมืองไทย
เจนหาว
ครับ
เดี๋ยวช่วยพาคุณพิพัฒน์ไปทำสัญญาด้วย
ได้ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณนะ
เจ้านายครับทำไมถึงไม่ยอมมันง่ายๆเงี้ย
รวยอีกแล้วเว้ย
รวยอีกแล้วรวยอีกแล้ว หมดแล้วนะครับ หมดแล้วเหรอโทษทีว่ะวันนี้วันของอัวเว้ย
ไอ้เฮียรวยคนเดียวเลย
แน่นอนมีความสุขจริงๆเว้ย
ว่ามาเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจผม
คือ คุณเฉินผมต้องการเงินอีก
ผมว่าคุณพอก่อนนะ คุณพิพัฒน์ ดูท่าทางคืนนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คืนของคุณก็ได้
ไม่ ไม่หรอกคุณเฉินผม ผมต้องการแก้ตัวคือ ผมอยากได้เงินคืน คุณเฉิน ช่วยผมหน่อย
แล้วคุณจะเอาอะไรมาค้ำประกันล่ะ
คือ ตอนนี้ผม ไม่มี
ผมว่าคุณมีนะ
อะไรอ่ะ
ลูกสาวคุณไง
อืม ไม่นะคุณเฉิน ลูกสาวผมเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตผมน่ะ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ
ได้ คุณมีทางเลือกอยู่แค่สองทางเท่านั้นคุณพิพัฒน์ ทางที่หนึ่ง เงินสิบล้านเหรียญ เอาลูกสาวคุณมาค้ำประกันกับผม กลับไปแก้ตัวตามที่คุณต้องการ ไม่แน่คราวนี้โชคดีอาจจะเป็นของคุณก็ได้ ส่วนทางที่สอง กลับไปเมืองไทยตัวเปล่า แล้วก็ไปโดนเจ้าหนี้ของคุณที่นั่น ฆ่าจนตาย แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวของคุณเนี่ย ต้องอยู่ตามลำพัง กำพร้าทั้งแม่ และพ่อ ว่าไง คุณพิพัฒน์
ผมต้องทำยังไงบ้างอะ
ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงแค่คุณเขียนสัญญาขึ้นมา ด้วยลายมือของคุณพร้อมลายเซ็น แค่นั้น ทุกอย่างก็เรียบร้อย
แล้วลูกสาวผมอะจะเป็นอันตรายไหม
ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของผม
เออนี่ผู้ ฉันน่ะหิวแล้วอ่ะฉันว่าเราไปกินพิซซ่ากันดีกว่า
นี่ไม่เอาอ่ะอ้วนเดี๋ยวไม่สวย
โอ้ยแกนี่อะไรของแกเนี่ย
กินสลัดดีกว่านะ
ตามใจ
สวัสดีครับคุณผักบุ้ง
สวัสดีค่ะ
ผมมารับคุณตามคำสั่งของคุณเฉินเชิญครับ
คุณเชิญไหนอ่ะ ฉันรู้จักอ่ะ
แต่ผมว่าพ่อคุณต้องรู้จักแน่ๆผมว่าเชิญไปกับผมดีกว่าครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ไป
เดี๋ยว อยากเจ็บตัวหรือไงฮะ
นี่
ตาเชิญดีๆนะ
ไป
ไปไหน
ฉันนะไปปล่อยเพื่อนฉันนะ
นี่หุบปากถ้าไม่อยากตาย อย่ายุ่งไม่อยากมีเรื่องเข้าใจไหม
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ เพื่อนฉันถูกจับตัวไป ช่วยด้วย
พวกแกจะพาฉันไปไหนอะฮะ จอดรถเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะลง ถ้าพวกแกไม่จอดเนี่ย ฉันจะร้องให้ลั่นเลยนะ จอดรถฉันบอกให้จอดรถฉันบอกให้จอดรถ
เงียบที ลูกหู
พวกแกก็ปล่อยฉันสิพวกแกไม่มีสิทธิ์มาจับฉันนะ
ผมทำตามคำสั่งของเจ้านาย
เจ้านายบ้าบอแหละฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นี่ถ้าพวกแกไม่ปล่อยฉันนะฉันจะฟ้องพ่อฉันรู้ไว้ซะด้วยว่าพ่อฉันน่ะรู้จักกับตำรวจใหญ่โตตั้งเยอะแยะฉันจะบอกให้พ่อฉันสั่งตำรวจมาจับพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย
จริงเหรอเนี่ย นี่กลัวจะแย่แล้วนะเนี่ย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ไปกับพวกแกหรอก
ยังไงคุณก็ต้องไป เพราะพ่อคุณขายคุณให้คุณเฉินแล้วรู้ไว้ซะด้วย
ไม่จริงอ่ะ พ่อฉันไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก แกโกหก
ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นก็ลองดูนี่กันแล้วกัน ใช่ลายมือพ่อคุณหรือเปล่า ไง เฉาไปเลยสิ
โอ๊ย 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 ปวดท้องอ่ะ สงสัยว่า ฉันจะท้องเสียแน่ๆเลยอ่ะ แวะปั๊มหน่อยนะ โอ๊ย
ไม่ได้โง่นะ นี่เราฟอร์มหน่อยเลยไม่เชื่อหรอก
โอ๊ย โอ๊ย ฉันไม่ได้ฟอร์มฉันปวดท้องจริงๆปวดมากเลย ปวดปวดจริงๆนะ ก็ได้ ไม่ต้องจอดรถก็ได้ ฉันจะได้รู้ไว้ว่า ผู้ชายพวกนี้ขี้ขลาด กลัวผู้หญิงตัวเล็กๆแบบฉัน โหย มากันทั้งสามคนด้านมากลัวผู้หญิงตัวเล็กๆแบบฉันคนเดียว หน้าไม่อาย โอ๊ย
ก็ได้
โอ๊ย
เดี๋ยวหาไม่แน่จริง นม
โอ๊ย
และปั๊มด้วย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่ก็ตายไปแล้ว